สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมออั้มเฉลยแล้วหลังปอตนุภัทรยอมรับใช้ยาเสียสาวจริงและเป็นยาชนิดไหนจากกรณีพันตำรวจโทกีรบกิตธีรานนท์เลขาผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดเผยผลตรวจเลือดพยานบุคคลในเรือคดีดาราสาวแตงโมนิดามาพบสารกลุ่มเบนโซไดอาซิปินชนิดอัลปราโซแลมหรือยาเสียสาวจำนวน1รายล่าสุดกรรชัยเปิดเผยว่าปอตนุภัทรยอมรับว่าเป็นตนเองที่ตรวจพบยาอัลปราโซแลมซึ่งยาที่ใช้เป็นยาอัลปราโซแลมขนาด 0.5 มิลลิกรัมโดยได้มาจากคลินิกแห่งหนึ่งอ้างว่ากินยาเพื่อแก้เครียดต่อมาหมออั้มอิราวัตรได้ออกมาเผยถึงยาเสียสาวจริงๆแล้วไม่ใช่ยาเสียตัวโดยระบุว่าอ่านข่าวแล้วงงๆเรื่องยาอัลปราโซแลมซึ่งชื่อทางการค้ายี่ห้อที่คุ้นหูสุดคือซาแนกประเด็นอยู่ที่สื่อเล่นคำว่าเป็นยาเสียสาวหรือยาเสียตัวจนกลายเป็นความเชื่อผิดๆจริงๆแล้วมันเป็นยารักษาอาการวิตกกังวลอาการแพนิคตื่นตระหนกรวมไปถึงโรคซึมเศร้าบางครั้งใช้เป็นยานอนหลับในกรณีที่จำเป็นโดยตัวยาจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นและแน่นอนครับว่ายากลุ่มนี้ไม่ได้มีฤทธิ์กระตุ้นอารมณ์ทางเพศผู้ใช้หากรับประทานเองก็จะมีอาการง่วงซึมและเป็นยาอันตรายหากทานร่วมกับยาอื่นๆโดยเฉพาะหากใช้ร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแม้แต่การใช้ร่วมกับยาเสพติดชนิดอื่นๆการใช้ในทางอาชญากรรมกับบุคคลอื่นใช้เพื่อหวังผลให้ผู้อื่นง่วงหลับซึมเบลอหรือตื่นมาพร้อมกับความทรงจำระยะสั้นที่หายไปเพื่อก่ออาชญากรรมในทรัพย์สินและร่างกายท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ